โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ยิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปดูทีมงานของเราครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ทีมงานกู้ชีพโลมาของพวกเรานะครับ สลบสลายกันเรียบร้อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ให้เขาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ทุกคนจะต้องออกกำลังกาย เพื่อที่จะได้แข็งแกร่งขึ้น โอเคครับ พักก่อนแยกย้ายกันอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเจอกัน ดูดูส่วนคอ
ได้ชา
คอก็คือส่วนเอว
เนี่ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ต้องเลยหนึ่ง
สองสองสอง
เออเออ ก็จะล็อกเลย
สามสามสาม สี่สี่สี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบสอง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 โอเค
โอ้โหนี่แหละใช่เลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเค สองสองสอง สามสามสาม สี่สี่สี่
เรื่อยๆพี่เรื่อยๆ
ห้าห้าห้า
ไม่ไม่ได้ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวก็เข้าเหมือนกัน
ห้าห้าห้าเพราะว่าเอาเอา แจ็คออก
อันนี้เอา เอาท่าทางนะ
โอเคตอนนี้นะครับก็ถึงเวลา train แซมกับพี่ปอนนะครับนี่ครับ
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
สิบสิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สองสองสอง สามสามสาม หกหกหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดพยายามยืดอกไป
แปดแปดแปด
ห้าฮึบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด ฮึบ สิบสอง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  ออกกำลังกายนี่แหละ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวัน
น้องแข็งกว่าพี่ฮะ
ก็แปลว่าหลังแข็งแรงไงถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องใช้น้ำหนักแต่นี่คือ body weight พี่เขาไม่ได้น้ำหนักเอ่อแบบกล้ามเนื้อแข็งแรงขนาดนั้น
อันนี้คิดว่ากายภาพไปแล้ว
อือฮึใช่เพราะเราอย่าเพิ่งพึ่ง body weight ตอนนี้เพิ่ง injured มาเจ็บตัวมา
อย่าพึ่ง bodyweight ตอนนี้
เอ้ยอย่าเพิ่งไป
อย่าพึ่งใส่
weightlifting เออ free weight
สามไปที่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นบ้าง อ่าฟินนะครับฟินออกกำลังกายแล้วก็ สอน เอ บี คือ เอ บี เนี่ยถึงเวลาที่จะต้อง level up แล้วคือเขา push up ได้หนึ่งร้อยทีก็จริงแต่ว่า ท่าของการ วิดพื้นเนี่ยยังไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้พี่ฟินก็จะมาทำให้มันถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ลองดู
ได้อย่าอย่าทำผิดนะ เพราะว่าทำผิดแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายไปมันจะไม่ได้ทำงานจริง ๆ มันก็จะเหนื่อยเปล่า เจ็บตัวเปล่าๆด้วย เล่นให้ถูกเชื่อพี่
โอเคครับถึงเครื่องออกกำลังกายสุดโปรดแล้วนะครับ ของพี่ปอนนั่นเองครับผมเครื่องนี้เลยเครื่องนี้เนี่ยแหละที่จะทำให้พี่ปอนน่ะ อกผายไหล่ผึ่งไหล่ไม่ห่อนะครับ อ่ะพี่ปอน ตรงนี้ครับจับตรงนี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บเดียว
ปกติเราคือเราจะไม่ค่อยได้ใช้กล้ามเนื้อหลังนะปัจจุบันเราใช้กับกล้ามเนื้อหลังด้านหน้าแต่ว่าครั้งนี้เราเลื่อนมันจะมาเลี้ยงด้านหลัง หลังเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันก็จะเป็นการดีที่เราได้ให้เลื่อนมาเลี้ยง activate กล้ามเนื้อที่มันแต่ว่าขึ้นอยู่กับการนั่งปกติเรานั่งติดอกติดชาคราวนี้เราเอาตูดมาข้างหลัง
โอเค
เอาตูดมาข้างหลังโอเคเอาอกไปข้างหน้า นะ จับตรงนี้พี่ ไปดูนะแค่แค่นั่งแค่มุมเปลี่ยนอ่ะดึง
เปลี่ยนไหม
ไปแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ฮึบ สองสองสองแค่แค่เปลี่ยนท่านั่งนิดเดียวกล้ามเนื้อเปลี่ยนเลย
แปดแปด
ฮึบ
เก้าเก้าเก้า
ฮึบ
สิบสิบสิบ
ฮึบ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบสองไปฮะเอาเอาก้นมาข้างหลังนิดนึงนะครับแล้วก็เข้าไปอีกนิดนึงครับเข้าไปโอเคแล้วก็โอเคนั่นแหละเอาอกติดไว้ แล้วก้นก้น
ยัน
ยันครับยัน เอาเอาก้นไปข้างหลังอีกนิดนึงโอเค
โน้มตัวมาใช่ไหม
ครับ ไปสิบสองนะฮึบครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่พี่ปอนมาดูตอนที่ถอดเสื้อผ้ามันจะเห็นลายกล้ามเนื้อมากขึ้นว่ากล้ามเนื้อทำงานตรงไหนนะครับ อันเนี้ยเอ่อ เอ่อคุณลุงไม่ค่อยมีไขมันนะครับเราจะเห็นการทำงานของกล้ามเนื้อได้ชัดหนึ่งกล้ามเนื้อตรงหลังหัวไหล่นะครับ อันที่สองคือกล้ามเนื้อปีกนี่เห็นได้ชัดมากเพราะไม่มีไขมันอันที่สามคือกล้ามเนื้อหลังส่วนกลางเนี่ย อ่ะปล่อยอย่างเงี้ยนะฮึบเปิด มาปิด นี่คือกล้ามเนื้อพอไม่มีไขมันเราเห็นได้ชัดไง
สามสิบนะครับ น้ำหนักตอนนี้ ข้างละสามสิบ
ฮึบ สองสองสอง ฮึบ สามสามสามสี่สี่สี่ตรงนี้
สองสิบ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 สอง สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบสองสิบสองสิบสอง สิบสามสิบสามสิบสาม
ให้กล้ามเนื้อมัน
สิบสี่สิบสี่สิบสี่
บีบมากกว่านี้
ยกขึ้นไปยกอีก
สูงกว่านี้
สิบห้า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 
ท่านี้ท่านี้เรียกว่านารูโตะ